ลุกขึ้นมาแต่งหน้าก่อน เชื่อพี่ฟ้า ลองลุกขึ้นมาแล้วก็ลองปัดแก้ม ปัดหน้า ปัดตาสักหน่อย ขอบคุณนะคะ และอย่าลืมนะ cushion Aura Rich คือ Aura Rich คือ Rich อย่างเงี้ยเวลา Aura Rich อย่างเงี้ยอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่สวย ลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าก่อน จริงๆอยากดัดขนตาอีกรอบ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก อันนี้คือ cushion ที่ใช้ที่บ้าน อันนี้คือกระเป๋าประจำตัว พกไปทุกที่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ เรียกว่าพกไปทุกที่เลย ฉีดสเปรย์นิดนึง แล้วเดี๋ยวเอาหวีผม หวีเผ้ากัน มีตัวหน้าเงาตัวหนึ่งของ Chanel ของ Chanel ใช้ดีมากนะคะ ดารานี่ ที่เห็นดาราเขาผิวโกโกรกันเวลาเขาออกงาน พี่ฟ้าใช้ทุกเบอร์เลยค่ะสำหรับ cushion นะ 02 คือสีประจำ 03 คือบางทีก็เอามาเป็น shading และ 01 ใช้แบบบางวันที่อยากให้หน้าขาว อันนี้มันจะเป็นเนื้อ balm อย่างนี้เว้ย ที่มันจะแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เห็นปะ เหมือนผิวเราเป็นน้ำอ่ะ บางทีคุณเห็นดาราเขาผิวเงาๆ เหมือนแบบเหมือนไปโดดน้ำมาก่อนออกงานอ่ะ ก็คือบางทีก็จะเป็น trick อะไรแบบนี้แหละค่ะ แล้วแต่แบรนด์ที่เขาจะใช้กัน พี่ฟ้าก็จะชอบเอามาบริเวณนี้ ทำให้เหมือนแบบผิวไม่ขาดน้ำ ผิวฉ่ำอะไรเงี้ย ไม่ได้สปอนอะไรแต่อย่างใดนะ แต่ว่าอยากบอกเฉยๆ บางทีอย่าไปคิดว่าแบบเว้ยดาราเขาแบบผิวดีเปล่า บางทีเขาก็มี trick อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะคะ 1,000 กว่าบาท มีหลายสี ฟ้าก็ซื้อมาทุกสีเหมือนกัน 1,000 กว่าบาท จริงๆต้อง shading ด้วยนะ แต่พี่ฟ้าขี้เกียจ วันนี้รู้สึกว่าหน้าไม่ได้บวมอะไรมากหรือเปล่า แต่เงามาก ขอหวีก่อน เสร็จก่อนพี่ซันมาอีก ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนเราจะปล่อยผม
ไหน มีฉันแค่อะไร ฉันนั้นไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้ตรงนี้ใจก็
เนี่ยใช้ดีอันนี้02นะคะสำหรับลุคนี้นะ02ตอนแรกว่าจะติดขนตาแต่ว่าไม่ติดดีกว่า แล้วก็ก่อนออกจากบ้านเราอย่าลืมที่จะกินอาหารทรงอาหารเสริมหลังอาหารด้วย ขนาดว่าไปตัดผมมาคิดดูนะ3 ชั่วโมงที่เขาเล็มผมพี่ฟ้าไปอ่ะ ไว้ หวีหน่อย หนามาก ซันซิลค่ะสีเขียวและสีส้ม
เอา ทำให้ไป เรื่องของเรา เอาชีวิตฉันเป็นประกันจะสู้คุณเวทไม่สนจะรักเธอก็คงจะไม่มีวันที่จะลืมเลือนจากตัว
แกก็อย่าเฝ้าตัดสินเราดิแกให้เราอาบน้ำก่อนดิไง
ไม่เอา
เสร็จแล้ว หมี หลอกกล้องลืม ได้ไหมคะสำหรับลุคนี้ My everyday look เวลาแต่งเองก็ประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆก็คือมันสามารถที่จะ ติดขนตาได้ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเผื่อมีร้องไห้ จริงๆหลายคนก็ ถามเยอะเหมือนกันพอพี่ฟ้าจะเข้าเลข3อ่ะแล้วแบบ ดูเด็กขึ้น ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันก็มีเทคนิคกันหน่อย เปล่าหรอกเมื่อก่อนไม่ชอบกินอาหารเสริมวิตามินซีอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบกินเป็นคนดื้อยากินแล้วมันชอบติดคอ แต่ตั้งแต่พอตัวเองเริ่มที่จะเป็นแบบพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นอะไรด้วยก็ต้องกินอะอะไรที่เราเป็นเราก็ต้องกินพอกินเข้าไปอ๋อมันดีเนาะ จริง เดี๋ยวมีไลฟ์วันยังไม่ต้องไปซื้อนะเดี๋ยวมาซื้อกับพี่ฟ้าในไลฟ์วันที่11พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้มีไลฟ์เข้าไปซื้อในไลฟ์นะ แอตตาแซนทิน กินง่ายเม็ดเล็ก เวลาโดนแดดนี่คือจากที่ผิวไหม้ง่ายนะอันนี้พอกินตัวนี้เข้าไปนี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบผิวพรรณดูเด็กขึ้น ดูเด็กลง อยู่นี่ผิวพรรณดูเด็กลงอะไรต่างๆคือครบจบไม่ว่าจะเป็นแบบคอลลาเจนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่าดี มาเจอตัวนี้หน่อยค่ะ astaxanthin เม็ดเล็กเท่านี้
ทำอะไรป้าแก่
ไลฟ์อยู่
เอาเหรอ
แล้วเธอใส่เสื้ออะไรของเธอ
ชาวเขา อนุรักษ์วัฒนธรรม เก็ตปิดไหม
ฮะ
ส่งเสริมชาวเขา
มันเห็นพุง
มันเป็นแบบนี้ได้นี่มันมีที่ปิดพุงอย่างนี้นี่ นี่ เป็นชาวเขา
ดู
อ่ะชาวเขาไงอนุรักษ์ศิลปะ
กินเพราะว่าบ่าย 3 บ่ายโมงครึ่งก็ยังอาจจะเจอแดดฟ้าหลังฝนอาจจะมีแดด ฝนตกแป๊บเดียวคือฝ้าขึ้นหมดแล้วอะ ไม่เห็นต้นไม้แล้ว เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุควันนี้อุ้ย หน้าจริงดีมาก แบบ ดูดิ คือ TikTok เขาว่ามีฟิลเตอร์แล้วใช่ไหมอันนี้คือใส่ฟิลเตอร์แค่ให้ดูสว่างขึ้นเฉยๆนะแต่ว่าหน้าไม่ได้แบบมีฟิลเตอร์อะไรมาแต่ว่าของจริงคือแบบ คือดีอะ cushion อิงฟ้าทุกคนไปตำนะมัน200กว่าบาทเอง ไม่ได้จะว่าจะป้ายยาแต่ว่ามันดีจริง มีตะกร้าของพี่ฟ้าอยู่พี่ฟ้าปักตะกร้าไว้อยู่นะเข้าไปดูได้ ในคลิปวิดีโอหรือในตะกร้าสินค้า200กว่าบาท265หรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าใช้ได้แบบสำหรับพี่ฟ้าใช้ได้เป็นเดือนเนาะ เบอร์02พี่ฟ้าแล้วมี SPF ด้วยกันแดดด้วย ใช้ดีมากแล้วดูงานผิวดิ ของจริงคือดีมากเลยอะ หน้าดีมาก รู้สึกว่าจะ ผิวดีกว่าในฟิลเตอร์นี้อีก ไปตัดตรงนี้มานิดนึง ดูสิ มีไฟเสน่ห์ด้วย เห็นไหม Face look. What you think about my makeup? Good, pretty, beautiful. Thank you. หวังว่าทุกคนน่าจะได้แบบหายคิดถึงกันไปเมื่อคืนก็ไลฟ์วันนี้ก็เลยไลฟ์แบบว่าไม่ได้แต่งหน้านานมากตั้งแต่สมัยที่ฟ้าเข้ากองนู้นเลย มาอัปเดตกันนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆวันนี้ก็เป็นลุคแบบเบาๆแบบเบามากๆจริงฝนตกหนักมาก หนักมากจริง ส่วนญี่ปุ่นของข้าพเจ้าเอง ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะมานั่งทำสวนที่บ้าน เฉพาะสวน ใช้งบไปเกือบ2 ล้านอะเวอร์ไหมเวอร์มาก เพราะฉะนั้นต้องดูแลยิ่งชีพนะคะต้นไม้มาพร้อมกับการต้องดูแลเอาใจใส่ ตัวพี่ฟ้าเองไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกส่วนมากจะเป็นพี่ซัน แล้วก็ความโชคดีคือฝนก็จะตกบ่อย พี่ฟ้าก็จะสบายหน่อยในการรดน้ำงานผิวดีเนาะ บ๊ายบาย Have a good day ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าเตรียมตัวไปเวิร์กช็อปแล้ว เจอกันนะคะ เจอกันพรุ่งวันที่ 12 งานฮาวเจอกัน แต่ว่าพรุ่งนี้ใครที่อยากได้ตัว Believe มันจะมีโปรสำหรับพรุ่งนี้อยู่ที่พี่ฟ้ากินประจำอะนะ เข้ามาดูในไลฟ์ได้พรุ่งนี้ตอน 1 ทุ่ม กินจริงใช้จริงแล้วก็ใครอยากได้cushion ออร่าลิปไปดูที่ตะกร้าพี่ฟ้าได้ บ๊ายบายค่ะ